นี่ขยับน้ำตัวตัวน้อย อุ้ยขาดเหรอ อะไรมันน่ะ <laughs> เสียงมันจะขาด โอ้ย มันไม่ขาดหรอกสายมันติด ดีนะเล่นแค่ปลาช่อน <laughs> โดนชะโดน่าจะไม่รอด ไปไหนวะ มันหายไปไหนวะไอ้ตัวนี้วะ <laughs> มันโดดกัดสองสามรอบอะครึ่งโลกว่าหน่อย ฮะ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  มีวูบปะ โอ้โอ้ อ๋อไอตัวไอตัวนี้ก่อนไอตัวกัดไก่อ่ะ มีตัวหนึ่ง เนี่ยกัดตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย ไปไหนเลยก็ไม่รู้ อยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย ทำไงจะเอามันได้วะ มันไม่มั่นใจมันใจแข็งมากเลย โดนจนได้เว้ย เอาจนได้ สะใจ ตัวเนี้ยแหละโดนกัดผิดกัดถูกอยู่เนี่ย ต้องเจอยักษ์ยาง เนี่ยมันโดนกัดอยู่นะครับปลาแม่งปลาแม่งเหมือนออกจากบ่อมา